พี่พยาบาลขาประจำเดือนมาปกติ แต่ทำไมถึงยังท้อง อันดับแรกเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ประจำเดือนของผู้หญิงเราเกิดจากอะไรค่ะ ในแต่ละเดือนเนี่ยเยื่อบุผนังมดลูกจะหนาตัวขึ้นมา เพื่อรองรับการฝังตัวของเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมกับตัวอสุจิแล้ว แต่ถ้าไม่ได้รับการผสมกับตัวอสุจิ เยื่อบุผนังมดลูกที่มันหนาตัวขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนของเรานั่นเองค่ะ แล้วทำไมประจำเดือนมาปกติถึงยังท้องได้ จริงๆ แล้วเลือดที่ออกมา นั่นก็คือเลือดล้างหน้าเด็กค่ะ เกิดจากการฝังตัวของตัวอ่อนที่เยื่อบุผนังมดลูก หลังจากที่เซลล์ไข่ได้รับการผสมกับตัวอสุจิประมาณ 5-7 วัน การฝังตัวของตัวอ่อนที่เยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเลือดออกประมาณ 1-3 วันแล้วก็จะหายไป จึงทำให้